สวัสดีค่ะ ก็ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายรายเดือนของราศีกรกฎนะคะ ราศีกรกฎ แล้วก็ วันนี้นะคะจะใช้ไพ่ออราเคิลไพ่ทาโร่แล้วก็โหราศาสตร์ไทยในการทำนายดวงของ ท่านนะคะ ก็อันนี้จะแนะนำก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไพ่ออราเคิลนะคะ จุดเทียน อันนี้ก็ไพ่ แม่มดเขียว เดลานุยทารอตนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะจะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ คลิปของอาจารย์เอ๋นะคะ ก็จะตัดเวลาตั้งแต่ 16 กรกฎาคมจนถึง 15 สิงหาคมของทุกปีนะคะ ก็จะมาดูชาวราศี มาดูดวงชาวราศีกรกฎกันนะคะ ก็จะใช้ไพ่แม่มดเขียว ใช้ไพ่แม่มดดูก่อนนะคะ นี่เป็นคำทำนายในเดือนมกราคม 2564 นะคะ จะมีระยะประมาณ 31 วันนะคะ ระยะ 31 วันนะคะ 31 วัน แล้วก็จะใช้ไพ่ออราเคิลดูนะคะ ทีนี้จะมาดู feeling emotion mood in love จะมาดู mood in love feeling emotion ก็คือจะมาดูความรู้สึกอารมณ์ในความรักนะคะ มาดูความต้องการความรู้สึกอารมณ์ในความรัก เป็นความรู้สึกที่อยู่ในจิตใจลึกๆ เป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในจิตใจ ไพ่ชุดนี้จะใช้ดู feeling ใช้ดูอารมณ์ที่อยู่ในจิตใจของชาวราศีกรกฎ คลิปนี้ก็ใช้ดูได้ทั้งชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎนะคะ ใช้ดูได้ทั้งราศีและลัคนาค่ะ Devil สี่เหรียญ 10ถ้วย Page of Wands สามไม้ The Sun นาลีขี่สิงโต King of Cups มีผู้ชายขึ้นนะคะ The Fool เจ็ดไม้ เจ็ดดาบ อารมณ์และความรู้สึกนะคะ อารมณ์และความรู้สึก ของชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎในเดือน มกราคม พ.ศ. 2564 เนี้ย คือท่านน่ะมีความรู้สึกเหงาและอ้างว้างนะ คือตัวท่านน่ะ มันเป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะห่างไกลผู้คน ห่างไกลผู้คน ห่างไกลเพื่อนฝูง ตัวท่านน่ะมีความรู้สึกเหมือนท่านน่ะคือแสงสว่างอ่ะ ท่านน่ะ ตัวท่านน่ะเปรียบได้กับเป็นความหวังของคนในครอบครัวเลยนะ คือตัวท่านน่ะเป็นความหวังของคนหลายๆคน ท่านเหมือนพระอาทิตย์ของคนหลายๆคนน่ะ คือท่านเลยรู้สึกว่าอ่อนแอไม่ได้ เหมือนกับว่า คือคุณน่ะมีความรู้สึกว่าเนี่ย มันมีคนจำนวนมากนะ มันมีคนมากมายเลยอ่ะ มาตั้งความหวังไว้ที่ท่านน่ะ คือท่านเนี่ยเป็นความหวัง ของคนจำนวนมาก ในเดือน มกราเนี้ย ท่านมีความคิดจะทำธุรกิจกับคนต่างชาติ เป็นเกี่ยวกับ Import Export เป็นพวก Shipping อ่ะ เป็นงานที่เกี่ยวกับส่งออกนำเข้า ที่ว่าท่านมีการวางแผนอยู่ว่าจะทำธุรกิจเกี่ยวกับส่งออกนำเข้า ท่านมีความคิดอยากจะขายพวกอาหารแมว อาหารสุนัข ขายพวกขนม มีความคิด ท่านมีความคิดอยากจะขายพวกขนม ขายอาหารแมว อาหารสุนัข พวกของเด็กเล่น ท่านเป็นคนอบอุ่นนะ มีคนรักท่านเยอะเลย ในเดือนมกราเนี่ยจริงๆอ่ะ เป็นช่วงที่ท่านห่างไกล เป็นช่วงที่ท่านห่างไกลเพื่อนฝูง แต่ว่ามีคนรักท่านเยอะ เพราะอะไร ทำไมถึงห่างไกลเพื่อนฝูง เพราะเป็นช่วงที่ท่านต้องทำงาน ต้องเก็บเงิน เป็นช่วงที่ว่าต้องทำงาน ต้อง เนี่ย คือต้องเก็บเงิน ต้องทำงาน เป็นภาพสะท้อนว่า มันเป็นภาพสะท้อนว่าคือท่านน่ะ ไม่มีเวลาให้ใคร เวลาทุกอย่างของท่านอุทิศให้กับการทำงานหาเงิน แล้วก็ท่านมีอารมณ์ของเดวิลนะ มีไฟ คือตัวท่านน่ะ มีตัณหาราคะ ตัวท่านนะ มีตัวท่านมีไฟปรารถนาซ่อนอยู่ในจิตใจ เป็นแบบ เป็นไฟแบบเขาเรียกอะไร ไฟราคะ ไฟแบบของตัณหา ท่านอยากจะมีอิสระ แต่ใบเนี้ยหมายถึงมีคนริษยานะ คือมันมีคนริษยา ตัวท่านน่ะเป็นคนที่มีความเป็นนักสู้นะ เพราะนี่คือไพ่ ราชินี เป็นเหมือนกับว่าเป็นไอเนี่ยวีรสตรีเหมือนโจนออฟอาร์มอ่ะ เป็นวีรสตรี เป็นนักรบหญิง คือตัวท่านน่ะเป็นนักสู้ ท่านเป็นคนที่หน้าเด็กกว่าอายุจริงนะเป็นคนที่หน้าเด็ก มีคนมารักท่านนะคะมีผู้ชายมารักท่าน หากท่านเป็นผู้หญิงหากท่านเป็นผู้หญิงอ่ะจะมีผู้ชายมาหลงรักท่านและหากท่านเป็นผู้ชายท่านก็จะตกบ่วงเสน่หาของผู้หญิงที่เก่งเพราะนี่คือไพ่นารีปราบสิงโต ท่านจะตกบ่วงเสน่หาของสตรีที่เก่งกล้าสามารถ ท่านกังวลเรื่องเงินมากแต่ท่านอย่ากังวลไปเลยเพราะอะไรเพราะว่า เงินขึ้นค่ะยังไง ในเดือนมกราเนี่ยได้เงินแน่นอนเงินที่รอคอยจะได้ท่านน่ะจะเจอคนที่เหมือนประภาคารที่คอยชี้นำแสงสว่างมาสู่ชีวิตท่านท่านจะเจอใครบางคนเจอพระเกจิเจอผู้ทรงภูมิความรู้ทางธรรมเจอคนเก่งๆที่มาชี้นำ ให้ปัญหาในใจเนี่ยมันเบาลงจะมีคนมาชี้นำแสงสว่าง แต่คนที่เจตนาร้ายกับท่านก็มีเพราะว่ามันมีไพ่โรคจิตขึ้นไพ่ใบนี้มันจะเป็นตัวแทนพวก โจรคนคิดร้ายศัตรูในที่ทำงาน เป็นคนที่แบบเจตนาไม่ดีอ่ะเนี่ย มีคนเจตนาคือมันเป็นไพ่ที่สะท้อนว่ามีศัตรูในสายงานมีคนคิดร้ายมีคนจ้องเล่นงานท่านและไพ่ใบนี้ก็สะท้อนว่าท่านก็จะเจ็บปวดจากการไว้ใจคนผิดบางครั้งอ่ะท่านรักผิดคนท่านรักเพื่อนผิดคนท่านเห็นว่าเขาเป็นเพื่อน ตัวท่านนะเห็นว่าเขาเป็นเพื่อนแต่บางทีเขาไม่ได้คิดว่าท่านเป็นเพื่อนเข้าใจไหมคะ แต่ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะปีใหม่นี้นะคะช่วงเดือนมกราเนี่ย ทำบุญให้เทวดาประจำตัวแล้วอะไรอะไรอะไรที่มันติดขัดเนี่ยมันก็จะเบาบางลงแบ่งเวลานะคะนั่งสมาธิแผ่เมตตาให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรแผ่เมตตาให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรแล้วปัญหาที่มันหนักอกหนักใจมันก็จะทุเลาเบาเบาเบาลงนะคะทุเลาเบาบางลง ในส่วนของไพ่ทาโร่ชุดแม่มดเขียวแม่มดเขียวนี้ นี่คือนายพรานวางกับดักจะล่าหมี มันแปลว่าคือมันเหมือนกับมีคน ท่านระวัง จะตกหลุมพรางความโลภของตัวเองได้นะ ตัวท่านนะอาจจะตกหลุมพรางความโลภในจิตใจตัวเอง มีความโลภในจิตใจตกหลุมพรางความโลภในจิตใจตัวเองสิ่งเนี้ยมันจะทำให้ท่านเนี่ยเดือดร้อนในภายหลังได้ เดือดร้อนในภายหลังได้ ท่านเป็นคนใจดีค่ะชอบทำบุญและท่านก็เป็นคนที่เก่งมีความสามารถ ท่านเป็นคนที่รักสันโดษนะเป็นคนที่แบบไม่ชอบมีเรื่องกับใครดวงชะตาของท่านจะพลิกฟื้นกลับมาดีท่านมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนไพ่ใบนี้อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าได้มรดกได้เงินจากการถูกหวยก็ได้ช่วงมกราถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะ ศัตรูจะมาขอคืนดีด้วยศัตรูจะมาขอคืนดีด้วยจะได้รับความช่วยเหลือจากครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาให้ระวังสุขภาพไว้หน่อยนะคะสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สุขภาพของท่านนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไพ่ใบนี้แปลจะว่าจะได้เงินจากการ เป็นเงินที่ได้มาจากการเป็นนายหน้าขายบ้านนายหน้าขายที่ดิน หรือท่านอาจจะได้เงินก้อนโตจากการขายบ้านได้เงินก้อนโตจากการขายที่ดิน ท่านมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโตจากการเป็นนายหน้าขายบ้านขายที่ดินหรืออาจจะขายที่ได้เงินก้อนนะคะมีเกณฑ์ได้เงินจากการตัวท่านนะมีเกณฑ์จะได้เงินจากการขายอสังหาริมทรัพย์ส่วนไพ่ใบนี้นะคะก็เหมือนกับว่าท่านนะมีกำลังใจเพราะว่าลูกคือกำลังใจลูกคือทุกอย่าง ลูกเนี่ยเป็นกำลังใจให้ท่านค่ะท่านอยู่มาได้มีกำลังใจอยู่มาได้จนถึงตอนนี้คือเป็นกำลังใจจากบุตรของท่านนะคะ ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากชาวราศีมังกรราศีพฤษภราศีกรกฎราศีมีนค่ะจะได้รับความช่วยเหลือจากชาวราศีมังกรราศีกรกฎราศีธาตุน้ำอ่ะราศีมีนราศีกรกฎ ถ้าจะให้แนะนำนะคือถ้าจะให้เอ๋แนะนำนะเอ๋มองว่า แนะนำยังไงเหรอเอ๋อยากจะแนะนำว่าบางทีอ่ะ การทำบุญน่ะมันจะทำให้ท่านขายของดีนะ แต่ไม่จำเป็นต้องทำทีเยอะๆทำทีเป็นแสนทำทีเป็นล้านน่ะเพราะว่าดาวพฤหัสโคจรมะเร็งดาวอาทิตย์ในพื้นดวงก็จะส่งผลให้การงานดีขึ้นมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์จะได้สัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวเสาร์โคจรมะเร็งดาวอาทิตย์เนี่ยจะเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมีศัตรูมีคู่แข่งในสายงานอาจจะมีปัญหากับผู้ชายมีปัญหากับคู่แข่งในสายงานที่เป็นผู้ชายมีคนจ้องเล่นงานอ่ะส่วนใหญ่อาจจะทะเลาะกับเจ้านายทะเลาะกับพ่อเป็นไปได้ตัวของคุณนะคะตัวของคุณเนี้ยก็ได้รับอิทธิพลที่ดีตัวของคุณได้รับอิทธิพลที่ดีจากดาวพฤหัสแต่ก็ได้รับอิทธิพลที่เสียจาก สุริยคราสซึ่งสุริยคราสนี้นะคะจะส่งผลให้ในตั้งแต่วันที่12ตั้งแต่วันที่12ธันวาไปจนถึงประมาณวันที่11มกราเนี่ยท่านจะต้องเสียเงิน แมวป่วย สุนัขป่วย ลูกป่วย แมวตาย สุนัขตาย ลูกไม่สบาย ก็คือเป็นเกณฑ์ที่ว่าท่านจะต้องเสียเงินเพราะบุตร ลูกไม่สบาย แมวที่เลี้ยงไม่สบายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วก็ขอให้ชาวราศีกรกฎก็อย่าไปคิดมันมากนะคะ ให้อย่าฟังแล้วจริงจังมาก ให้ฟังเป็นแนวทาง อย่าฟังแบบงมงายค่ะ ก็ขอให้ท่านโชคดีค่ะ